สวัสดีวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky นะครับ ช่องที่จะพาทุกท่านมาทำการวิเคราะห์ผลแนวโน้มความเป็นไปได้ สำหรับหวยไทย ลาว และฮานอย โดยใช้คณิตศาสตร์สถิติย้อนหลังและโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการคำนวณหาผลลัพธ์กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอ อธิบายนิดนึงนะครับ ขอขึ้นคำเตือนหน่อยว่า หวยหรือลอตเตอรี่เป็นเลขสุ่มแบบสมบูรณ์นะ มันไม่มีวิธีการไหนที่จะมาทำนายให้ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องและแม่นยำที่สุดนะครับ ไม่มีวิธีการไหนนะครับ แม้แต่วิธีการที่ผมกำลังนำเสนออยู่นี่ก็เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมนำเสนอเพื่อความบันเทิงนะครับ แล้วก็เป็นการทดสอบเรื่องของระบบสถิตินะครับ แล้วก็การคำนวณด้วยคณิตศาสตร์เท่านั้นเองนะ มันไม่สามารถการันตีผลลัพธ์ใดๆให้ทุกท่านได้ นะ เพราะฉะนั้น โปรดรับชมด้วยวิจารณญาณของท่านด้วยนะครับผม โอเค วันนี้วันที่ ห้า ตุลาคมเนาะ ก็หวยฮานอยออก วันนี้ก็คือฝั่งซ้ายมือนี่แหละนะ งวดวันที่ ห้า ตุลาคม และเราก็จะมาทำการ เปรียบเทียบผลลัพธ์ นะ เปรียบเทียบผลลัพธ์ ที่เราได้ทำการ วิเคราะห์ ตัวเลขทางสถิติเอาไว้นะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบไปพร้อมกันเลยว่าตัวเลขเป็นไงบ้างไอ้ที่เราได้วิเคราะห์เอาไว้นะ ก็คือฝั่งขวามือนี้ก็คือ คอนเทนต์ที่ผมได้ทำการวิเคราะห์ แนวโน้มของตัวเลขไว้หนึ่งวันล่วงหน้าเพื่อเพื่อทำการ วิเคราะห์ตัวเลขของหวยฮานอยในงวดวันนี้นะ ก็คือวันที่ ห้า ตุลา
สวัสดีวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกันอีกครั้งกับช่อง
เราไปที่สรุปผลท้ายคลิปเลยดีกว่าครับ ฝั่งซ้ายมือนะ เรามาดูที่รางวัลที่หนึ่งก่อนนะครับ สองเจ็ดสองห้าห้า คือรางวัลที่ออกสำหรับรางวัลที่หนึ่ง อ่า เสร็จแล้วเรามาทำการเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราได้วิเคราะห์แนวโน้มตัวเลขเอาไว้ว่ามันจะมีความใกล้เคียงหรือตรงกันไหมนะ เรามาไล่กันทีละชุดเลยตั้งแต่สูตรสีเขียวและสูตรสีฟ้านะ สองเจ็ดสองห้าห้า นะครับ เราไล่ชุดที่หนึ่งนี่ อันนี้ก็ ไม่มีความน่าสนใจอะไรเลย ก็คือไม่โดนนั่นแหละนะ สองเจ็ดสองห้าห้า อืม ไอ้สูตรสีเขียวนี่ <laughs> จากการวิเคราะห์นี่มันก็ไม่ได้ตรงกับไอ้สิ่งที่มันออกจริงนะ เราลองกระโดดไปที่สูตรสีฟ้ากันดูแล้วกัน นะ สองเจ็ดสองห้าห้า อืม ดูแนวโน้มก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะ มีถูกเลขสองหลักแค่ตรงนี้เอง นะ เพราะฉะนั้น เราข้ามไปดูที่ รางวัลที่รางวัลพิเศษกันดีกว่านะเนี่ยครับรางวัลพิเศษนะ ฝั่งซ้ายมือรางวัลพิเศษเลขที่ออกก็คือสามแปดสี่สี่ห้า สิ่งที่เราได้วิเคราะห์เอาไว้ในสำหรับสูตรสีฟ้าอ่ะสำหรับสูตรสีเขียวนะครับ แหมข้ามขั้นตอนไปซะละ <laughs> นะเรามาไล่เช็คกันเปรียบเทียบกันดูทีละเซตเลยนะทีละ ทีละชุดตัวเลขนะ สิ่งที่เราได้วิเคราะห์เอาไว้ก็คือสามเก้าอุ้ยใกล้เคียงอยู่นะเนี่ย ตัวเลขข้างหน้าเห็นไหม ข้างหน้านี่มันสามแปดอันนี้สามเก้า เก้า ห้าหกอืมสามเก้า สามห้าหก สามเก้าเก้า ห้าศูนย์ สี่สี่ห้าเหรอ อืมก็ดูไม่มี ตัวเลขที่เราวิเคราะห์ตัวไหนที่โดดเด่นเลยนะสำหรับสูตรสีเขียวไหนเราลองกระโดดข้ามไปที่ผลการวิเคราะห์ของสูตรสีฟ้าดูนะ ผลการคำนวณของสูตรสีฟ้าดู เราเราก็จะมาไล่กันทีละลำดับตัวเลขเลยนะสามแปดสี่สี่ห้า สามแปดสี่สี่ห้าก็ดูแล้วเท่าที่กวาดตาดูเร็วๆก็ไม่มี ตัวเลขไหนที่สามารถเปรียบเทียบแล้วมันจะ ได้ตรงกันนะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วงวดนี้ก็คือ อ่าการวิเคราะห์ของเราในงวดที่แล้วเนี่ยไม่ได้ผลนะครับพอไม่ได้ผลก็เดี๋ยวเราลองไปที่ ขั้นต่อไปเลยแล้วกันนะของคลิปก็คือการไปวิเคราะห์แนวโน้มของตัวเลขในงวดถัดไปดีกว่าก็คือ หวยฮานอยในงวดวันที่หกตุลาคมนะ ผมกดรันโปรแกรม กดเมนูที่สามกด enter นะครับเพื่อทำการ วิเคราะห์ตัวเลขของงวดถัดไป โอเคครับเราไปที่ตารางสรุปผลดีกว่า นะ ที่ตารางสรุปผลเรามาดูที่รางวัลที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะ ด้วยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียวห้าหลักสิบชุด และด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้าห้าหลักสิบชุดเช่นกัน นะตามนี้ก็เรียงตั้งแต่เปอร์เซ็นต์ ความเป็นไปได้ในทางสถิติตั้งแต่มากที่สุดลงมาหาน้อยที่สุดสิบอันดับนะ ใครไม่อยากได้สิบอันดับก็ตัดให้เหลือห้าก็ได้นะ ต่อไปเรามาดูที่รางวัลพิเศษนะครับด้วยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียวห้าหลักทั้งหมดสิบชุด และด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราได้เลขสีฟ้าห้าหลักทั้งหมดสิบชุดเช่นกันครับก็เช่นเดิมก็เรียงตาม ตั้งแต่สถิติความเป็นไปได้ตั้งแต่มากที่สุด มาหาต่ำที่สุดสิบอันดับ เช่นกันนะครับผม แล้วมาเจอกันใน งวดถัดไปนะมาเปรียบเทียบผลการวิเคราะห์ของเราในงวดถัดไปด้วยกันพร้อมกันในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ก็ต้องสวัสดีครับ